อ่ะทุกคนหลังจากที่หนิงได้เล่าเรื่องของน้องที่ถูกแขกตุรกีตีอยู่ในห้องอะนะคลิปที่ผ่านที่ประมาณสัก2-3วันที่แล้วที่หนิงเล่าอะที่บอกว่าน้องคนเนี้ยก็ไปก็ขายบริการแหละนะเขาก็ไปจับแขกมา ไปจับลูกค้ามาได้เสร็จก็ไปดื่มไปกินไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยจนกระทั่งเมาสะบ้อมกันมาละ แล้วนี่เป็นการมาครั้งที่สองของน้องเขาคือครั้งแรกอะผู้ชายคนเนี้ยมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็กลับออกนอกประเทศไป แล้วก็หลังจากนั้นได้ประมาณสัก2 อาทิตย์ ผู้ชายคนเนี้ยก็กลับเข้ามาอีก น่าจะมีธุรกิจอยู่ในเมืองไทยอะนะ เสร็จแล้วเนี่ยก็เลยมานัดกับน้องเขาอีก ซึ่งน้องเขาก็บอกเขาก็ไม่อยากไปหรอก เพราะว่าไอเนี่ยนะมันแบบครั้งแรกที่ไปกับเขาเนี่ยโอ้โหกระทำชำเรารุนแรงมากนะ ก็คือแบบมดลูกแทบพังอะว่าง่ายๆน้องก็ไม่อยากไป แต่ด้วยที่ผู้ชายอะมันมาอ้อนแบบว่าโอ้เธอมาหาฉันนะอะไรเงี้ยฉันขอโทษเกี่ยวกับเรื่องวันนั้นที่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนจะซ่อมอะแก้ตัว น้องก็เห็นว่าเออมันมาแล้วเขาก็อยากได้ตังค์อะนะถึงแม้ว่าจะถูกกระทำความรุนแรงแต่ไม่ได้ตีกันนะ แค่มีเพศสัมพันธ์ที่รุนแรงแค่นั้นเอง แต่น้องเขาได้ไป5,000น้องเขาเลยอ่ะมาอีกรอบหนึ่งแล้วกันก็ว่ามารอบนี้ก็เมากันสะบ้อมเลยนะ เมาหนักมากน้องบอกว่ากว่าจะได้เข้าโรงแรม และมาถึงโรงแรมก็สั่งเหล้าขึ้นมากินอีกนะก็กินกันหนักมาก แล้วจู่ๆเนี่ยผู้ชายน้องก็จะกลับบ้านไอ้ผู้ชายเนี่ยมันบอกว่าเอออย่าเพิ่งกลับเดอยู่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็เลยพูดประมาณว่าเออถ้าเธออยากให้ฉันอยู่เธอต้องจ่ายฉัน5,000นะเพราะว่าครั้งที่แล้วเธอทำฉันแบบรุนแรงมากอะไรเงี้ยไอ้นี่ก็เลยโมโหบันดาลโทสะลงมือตีน้องเขาซะจนสะบ้อมเลยนะ คือวันนี้หนิงได้คุยกับน้องเขา น้องบอกว่าพอเข้าไปในห้องเนี่ยด้วยที่เขาคิดว่าเออมันมาทำงานแล้วอะเขาก็อยากได้ตังค์ใช่ปะเขาก็เลยถอดเสื้อผ้า ถอดเสื้อผ้าแบบเล่นกับลูกค้า แต่กะว่าเอาเป็นว่ากูเปลือยผ้าขนาดนี้แล้วเนี่ยมึงก็คงต้องเอากูแหละ แต่ผู้ชายอะมันดันฟิวส์ขาดซะก่อนที่ว่าน้องไปขอตังค์เขา5,000นะโอเคก็เลยลงไม้ลงมือตีกัน น้องบอกว่าโอ้โหทุกคนอย่างที่เห็นนะเห็นปะร่องรอยแบบเขียวช้ำอย่างเงี้ยโดนตีแบบหนักเลยนะเขาเจ็บมากทรมาน เหมือนกับตอนที่ฉันถูกตีอยู่ในญี่ปุ่นน่ะเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ผู้ชายคนเนี้ยคือน้องก็แหกปากเสียงดังลั่นเลยในห้องอ่ะไอ้นี่มันก็เลยโทรไปเรียกให้บอยขึ้นมาแล้วก็บอกให้ไปเรียกตำรวจมาด้วยจะแจ้งตำรวจจับมันก็ไม่รู้จับด้วยข้อหาอะไรนะเสร็จปุ๊บแต่ไอ้สามพนักงานสามคนน่ะก็ไม่ได้เรียกตำรวจมา แล้วก็ไม่ได้ช่วยน้องคนนี้ด้วย ปล่อยให้น้องอ่ะอยู่ต่อไปในห้องนี้ น้องเขาก็บอกว่าหลังจากที่ไอ้สามคนนี้ออกไปแล้วพนักงานน่ะนะคนไทยด้วยกันแท้ๆทำไมไม่ช่วยกันอันนี้คืองงมากเลยนะ ออกไปจากห้องแล้วใช่ป่ะพอปิดประตูปั้งไอ้นี่มันเดินมาแล้วบอกกระชากหัวน้องเขาอย่างแรงแล้วก็ตบทำร้ายเขาอีก จนน้องเขาไม่ไหวต้องรีบหอบผ้าหอบผ่อนอะออกมาวิ่งออกมาจากห้องอะมาทั้งแบบโป๊เปลือยเลยอะเธอคิดดูเด็กฉันไม่เข้าใจทำไมพนักงานถึงไม่ช่วยผู้หญิงคนนี้ออกจากห้อง ถูกป่ะเฮ้ยแบบนี้มันไม่ได้นะ ฉันอยากให้เรื่องเนี้ยหลายๆคนแบบ ใครก็ได้ที่ทำงานโรงแรมอะถ้าได้เจอสถานการณ์แบบนี้อะคุณต้องช่วยผู้หญิงก่อน ไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นเขาจะเป็นคนขายบริการหรือจะเป็นใครอะไรยังไงก็ช่าง ไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหน ถ้ามีการกระทำชำเราตบตีทำร้ายร่างกายแบบเนี้ย พนักงานโรงแรมต้องช่วยก่อนนะ เอาเขาออกมา ไม่ใช่ปล่อยให้เขาอยู่ในนั้น แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดน้องเขาถูกตีตายอยู่ในโรงแรมทำไง กูถามหน่อย อันนี้งงมากเลยนะ อย่างที่คอมเมนต์บอกว่า เออทำไมใจร้ายจังเลยทำไมใจดำทำไมไม่ช่วยคนไทยด้วยกัน ลักษณะเหมือนลูกค้าก็เหมือนกับเอาใจแขกเอาใจผู้พักอะเข้าใจปะเพราะเห็นว่าผู้ชายคนเนี้ยก็มันเป็นโรงแรม5 ดาวอะนะเออเห็นว่าผู้ชายคนเนี้ยเป็นคนเจ้าของห้องเปิดห้องด้วย ก็เลยแบบไม่อยากยุ่งหรืออะไรยังไงฉันก็ไม่รู้เพราะน้องเขาก็ไม่รู้ว่ามันคุยอะไรกัน มันก็เลยปล่อยไว้ โอเค เสร็จแล้วเนี่ย น้องก็เลยหอบเสื้อหอบผ้าเนี่ยนะแล้วก็ไปใส่เสื้อผ้าเว้ยตรงระหว่างทางเดินก่อนจะเข้าลิฟต์อะรีบใส่ใส่ใส่เสื้อผ้าเธอนึกสภาพดูเลย ผู้หญิงแก้ผ้า แล้วพอลงไปถึงข้างล่างปุ๊บน้องเขาก็ไปแหกปากโวยวายเพื่อที่คือเขาร้องเขาโดนตีไปขนาดนั้นน่ะ เขาก็เลยไปร้องไห้อยู่ตรงหน้า front เพื่อที่จะเรียกตำรวจมา แต่พนักงานโรงแรมเดินมาเห็นแล้วบอกเหมือนกับประมาณว่า มาปลอบให้เงียบๆให้เบาๆอย่าส่งเสียงร้อง คือน้องเขาบอกเขาโกรธมากทำกับเขาเหมือนไม่ใช่คน แล้วเขากรี๊ดกรี๊ดอยู่หน้าลิฟต์ไงเปิดจากลิฟต์มาแล้วเขากรี๊ดใช่ปะไอ้พนักงานโรงแรมก็เลยเอาน้องเขามานั่งที่ไอ้ตรงล็อบบี้แล้วก็บอกเออเบาๆหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย แต่แทนที่จะเอาน้องอะไปแจ้งความไปเรียกตำรวจมากลับไม่แจ้งแล้วคือน้องเขาเห็นว่าไม่มีใครเล่นด้วยเขาเขาก็เลยคิดว่าเขาก็คิดว่าตัวเขาเป็นผู้หญิงขายบริการอะ มันก็เลยทำให้เขาคิดว่าแจ้งไปแม่งก็แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม น้องก็เลยตัดสินใจไม่แจ้งเลยว่า เพราะว่าโรงแรมไม่เอาด้วยไม่เล่นด้วยอ่ะเธอดูดิอันนี้คือคนไทยด้วยกัน เธอนึกถึงผู้หญิงเธอสาวสองอ่ะที่พัทยาเห็นปะถูกตีอ่ะแล้วถูกฆ่าหั่นศพอยู่ในห้องอ่ะ อีป้าที่แม่งมันเป็นพนักงาน roommate อ่ะ คือได้ยินเสียงหมดเลยได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มาช่วย แทนที่จะไม่มาช่วยเรียกตำรวจก็ยังดี ก็ไม่เรียก แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย สาวสองคนนั้นอ่ะ ถูกฆ่าตายในห้องแล้วถูกชำแหละศพออกมาเสร็จสรรพเรียบร้อย เฮ้ยดูดิ นี่คือเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า อันนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วนะ ไม่ใช่เรื่องปกตินะเธอ เพราะว่าเนี่ยเห็นป่ะ ขนาดข่าวโรงแรมผู้หญิงสาวสองถูกฆ่าตายที่พัทยาฆ่าหันศพอะ แล้วมันเกิดแบบนี้อีกอะนี่มันเกี่ยวกับในโรงแรมล้วนๆเลยนะ แต่ทำไมพนักงานไม่ช่วยกูงงมากเลยนะ มันทำให้ฉันนึกถึงอะไรรู้ป่ะ ถ้าเป็นต่างประเทศนะ อย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ย ฉันเนี่ยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้บ่อยมากเลย คือเมาแล้วไปตีกับแขกในห้อง คือแขกงี่เง่าซาดิสวิตถารนู่นนี่นั่น แล้วเราไม่สามารถที่จะยอมได้อย่างเงี้ย ฉันก็เลยตีกับแขกนะ ไม่ว่าคุณจะตีกับแขก เธอจะผิดหรือจะถูกก็ช่าง เมื่อพนักงานมาที่ห้องแล้วที่ญี่ปุ่นนะ เขาจะเฝ้าเอาผู้หญิงออกจากห้องเลย เขาจะไม่ยอมให้อยู่ต่อไป เพราะอะไร เพราะพนักงานโรงแรมกลัวว่าผู้หญิงถูกฆ่าตายในห้อง เหมือนวันนั้นที่ฉันถูกยากุซ่าตีนะ แล้วมันซ้อมฉันมันตีฉันแบบตีกันสามยกอะกว่าฉันจะเอาตัวรอดออกมา มันเอาสายโทรศัพท์มัดคอฉันจนฉันแบบโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยบอกอ๋อกูยอมแล้วกูยอมแล้ว ฉันก็ไม่กล้าสู้ ฉันก็ต้องยอมมันนะ พอมันปล่อยมาได้เสร็จใช่ปะฉันก็ไปยืนที่ตู้โค้กแล้วก็ออกอุบายประมาณว่าอุ้ยฉันหิวน้ำจังเลย ฉันอยากกินน้ำเพราะว่ากูต้องฟาดไอ้นี่ให้สลบ ถ้ามันไม่สลบฉันออกจากห้องไม่ได้ อ่ะมึงช่วยกดโค้กให้กูหน่อย พอไอ้นี่มันหยอดตังลงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บโค้กมันหลุดลงมา ฉันหยิบขวดได้ตีปั้ง ไอ้เหี้ยขวดไม่แตกหัวก็ไม่แตกด้วย โอ้โหนี่กูโดนยับเลย เละเป็นโจ๊กเลยวันนั้นนะนะ ฉันโดนตีรอบที่สามจนฉันบอกมันว่า โอเคกูยอมแล้วกูยอมแล้วโอนิงายแบบโกเมนาไซฉันปวดหัวมากเลยฉันไม่ไหวกูก็ยังสู้ต่อไปนะ คือต้องออกจากห้องนี้ให้ได้ไม่งั้นตุยไงนึกออกปะฉันก็เลยบอกว่าฉันปวดหัวมากเลยเธอช่วยโทรบอกบ่อยจริง ฉันไม่สามารถอยู่ได้แล้วฉันปวดมากปวดหัวมาก คือคนญี่ปุ่นอะยังไงซะมันก็กลัวเราตายอะนึกออกปะมันก็เลยโทรบอกบ่อยเว้ยว่าขอยาแก้ปวดหน่อย แล้วกูก็อยู่ในสภาพแก้ผ้าอย่างเงี้ย พอบ่อยมาปุ๊บเปิดห้องมาปั้ง เปิดของเพื่อจะเอายามาให้ฉันจ้ะฉันก็พรวดเข้าไปหาไอ้พนักงานคนนั้นเลย ปรากฏว่าพนักงานคนนั้นเสือกเป็นยากุซ่าเว้ย แล้วมันก็บอกเฮ้ยทำไมเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันก็ว่าทัสเกเต้ช่วยด้วยช่วยด้วย ไอ้แขกตีฉันอะไรเงี้ย โอ้โห พอบอกว่าโดนตีเท่านั้นน่ะ ไอ้กอคนนั้นที่เป็นพนักงานในโรงแรม ฉันไม่รู้มันเป็นพนักงานหรือเป็นเจ้าของหรือมันเป็นอะไรอะนะ มันก็เข้ามาในห้องเว้ย ก็กระชากแขกเลยตีกระทืบฉันไม่มีดี ระหว่างที่มันชุลมุนกำลังกระทืบกันอยู่ ฉันก็วิ่งไปเอาเสื้อเอาผ้าเอาหอบออกมาไอ้เหี้ยแล้วกูก็จ้วงเงินมาอีก10มัง กูจ้วงหมดทั้งกระเป๋าเลย เพราะว่างานนี้กูต้องไม่ฟรีไง ฉันก็ไม่รู้หรอกว่ามันกี่ใบ ฉันก็รีบวิ่งออกจากห้องเว้ย คือเขารอให้เราออกจากห้อง นี่คือประเทศญี่ปุ่นเขาจะเป็นอย่างนี้นะ เขาจะไม่ยอมให้เราถูกแขกตีทำร้ายอยู่ในห้องเด็ดขาด พอฉันออกไปได้ใช่ไหมฉันก็ใส่เสื้อผ้าฉันก็รีบกลับเลย แล้วลูกค้าฉันได้ยินไอ้พนักงานเนี่ยนะมันพูดกับไอ้เกาะนี่เป็นยากุซ่ากับยากุซ่านะลูกค้าที่มากับฉันเป็นยากุซ่า แล้วคนไอ้บอยที่มาเปิดห้องก็เป็นยากุซ่าด้วย อาจจะเป็นเจ้าของโรงแรมก็ได้ มันก็เลยด่าไอ้นี่บอกเฮ้ยมึงมาทำอย่างนี้ได้ไง ถ้าเกิดผู้หญิงถูกฆ่าตายมึงรู้ไหมถ้าผู้หญิงตายในโรงแรมกูโรงแรมกูต้องถูกปิดกูต้องมีปัญหากูจะต้องแบบโหมันโกรธจัดมาเลยกระทืบไอ้นั่นซะสะบ้อมเลย อันนี้แบบให้เห็นไงว่า การที่ผู้หญิงอะนะถูกทำร้ายอยู่ในโรงแรม ไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นเมียจะเป็นแฟนจะเป็นคนที่ไหนก็แล้วแต่ หรือจะเป็นผู้หญิงขายบริการก็ช่าง พนักงานไม่ควรปล่อยให้ผู้หญิงถูกตีอยู่ในห้อง พนักงานไม่ควรปล่อยให้ผู้หญิงกับลูกค้าที่แบบมันตีกันแล้วเนี่ยอยู่ต่อไป แล้วดูเด็พอปิดห้องปุ๊บน้องโดนซ้อมรอบสองอ่ะ อันนี้คือฉันคุยกับน้องวันนี้เองนะ บอกให้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยบอกมันก็โดนสะบ้อมเละเลยนะเออ ไม่โอเคนะ เนี่ยเรื่องแบบนี้นะ ฉันอยากให้ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะทุกคนที่ยังอยู่ในสายงานนี้อาชีพนี้อยู่นะ ถ้าเธอถูกแขกทำร้ายตบตีขนาดนี้นะ เธอต้องไปแจ้งความนะ แจ้งความเอาผิดกับคนที่มันทำร้ายร่างกายเรา ต่อให้เธอเป็นผู้หญิงขายบริการ โดนจับก็เสียค่าปรับไป แต่การที่มันมาทำร้ายร่างกายเราอย่างเงี้ยไม่ได้นะ เธอจะปล่อยไว้ไม่ได้ มันได้ใจรู้ป่ะ คนต่างชาติอ่ะมันมาเมืองไทยอ่ะ พอมันทำได้คนหนึ่งแล้วเนี่ย มันรู้ว่าผู้หญิงไม่กล้าไปแจ้งความหรือว่า มันรู้ว่าพนักงานในโรงแรมเนี่ย เอามันไม่เอากับผู้หญิงเนี่ย โอ้โห มันจะได้ใจเลยทีเนี้ย ที่สำคัญคือ ไอ้ชาวต่างชาติเนี่ยมันรู้ว่าคนไทยเนี่ย ให้เงินก็สบายแล้ว เอาเงินปิดปากก็ได้เข้าใจป่ะ มันก็เอาเงินเนี่ยซื้อ โดยที่แบบว่ามันกลายเป็นคนที่แบบไม่ต้องถูกดำเนินคดีอะนึกออกป่ะ เออ มันไม่ได้นะเว้ยอย่างเงี้ยจำไว้นะทุกคน ถ้าเจอสถานการณ์แบบเนี้ย คุณต้องไปแจ้งความ ฉันอยากให้พนักงานขายบริการทุกคนเนี่ยนะมารวมตัวกันว่ะทำให้เรื่องนี้แม่งถูกกฎหมายได้แล้วนะ แล้วก็ไปลงทะเบียนซะ เธอจะได้รับสิทธิในการคุ้มครองดูแล ร่างกายและชีวิตให้เหมือนกับอาชีพอื่น ๆ นะ ไม่ใช่ว่ามึงเสียขายตัวแล้วมึงถูกเขาก็ทำชำเรา ใครจะตบตีทำร้ายร่างกายยังไงก็ได้เผลอๆมึงโดนฆ่าตายทำไง ถูกป่ะ กี่รายแล้วที่ชาวต่างชาติมาฆ่าคนค้าผู้ค้าบริการในเมืองไทยอะไม่ว่าจะเป็นกระเทยไม่ว่าจะเป็นสาวสองเป็นว่าหญิงแท้หรือจะเป็นเกย์เป็นเก้งเป็นอะไร เห็นป่ะ กี่รายละที่ตายอ่ะและไอ้ที่เราไม่รู้อีกอะที่ไม่ได้เป็นข่าวอีกอะนะ ทุกคนช่วยกันขับเคลื่อนเรื่องนี้ เรื่องการค้าประเวณีเนี่ยค้าบริการเนี่ยให้มันถูกกฎหมายเถอะนะ พวกเธอจะได้ไม่ต้องเสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตเสี่ยงโรคแล้วก็เสี่ยงชีวิตอะนะ ก็ฝากไว้แค่นี้แหละค่ะนะ โอเคนะคะ